กะสวัสดีพี่ๆน้าๆเนาะครับเนาะมื้อนี้นะครับบวงศรีสะเกษนะครับ กะสิมารีวิวนะครับ ชุดต่อนกอีลุ้มเนาะครับเนาะชุดต่อนกอีลุ้มนะครับหนึ่งชุดว่ามีอย่างแน่นะครับเดี๋ยวคร่าวๆเดี๋ยวจะมาอธิบายอีกทีละอย่างนะครับเนาะมีนกนะครับนกย่างนะครับทรงนี้ นกย่างที่มีอยู่สองทรงนะครับ นะครับ สองทรงนะครับทรงยืน กับทรงกำลังยางนะครับเดินก้าว รายละเอียดประมาณนี้ ตัวนี้นะครับรายละเอียดประมาณนี้เลยนะครับ ลงสีงามครับไม่ต้องห่วงครับทางค่ายเฮ็ดครับรายละเอียดงามครับ นะครับ นะครับจะมีลำโพงนะครับ มีเมมเสียงนะครับเนาะ แล้วก็มีคลื่น มีคลื่น นะครับ มีคลื่น นะครับข้อดีของคลื่นค่ายเฮานะครับเนาะคลื่นนะครับข้อดีนะครับ ของคลื่นต่อนกอีลุ้มค่ายนะครับทางค่ายศรีสะเกษเนาะครับเนาะสิมีระบบเป็นล็อกครับ ระบบล็อกขานะครับตรงนี้ มีระบบล็อกขานะครับ ระบบล็อกขาอยู่ตรงนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิแกะให้เบิ่งนะครับ ก็สิไล่รายละเอียดให้ทีละอย่างเลยเนาะครับเนาะสำหรับพี่ๆน้าๆคนที่กำลังหาอยู่สิได้ตัดสินใจถือว่า สิจบงานนำค่ายศรีสะเกษหรือว่า สิสอบถามก็ได้เนาะครับเนาะ นะครับซื้อของนะครับแนะนำให้เบิ่งรายละเอียดงานนะครับว่าเพิ่นใส่วัสดุหยังในการทำเนาะครับบ่แม่นว่า สิลักทองแดงก็ได้ สายเมนเป็นไนลอนก็ได้นะครับ กะวัสดุนะครับมันก็ตามราคางานเนาะครับเนาะ ถ้าแม่นงาน หลักทองแดงนะครับ มันใส่ไปเลยมันจะเป็นสนิมเนาะครับเนาะหลักทองแดงนะครับมันสิเป็นงานเกรดที่ราคาถูกลงนะครับ เพราะว่าราคามันต่างกันครับต่างกันอยู่ 4-5 เท่านะครับราคาของนะครับ หลักทองแดงก็อยู่โลนึงบ่ถึง100นะครับ ถ้ามันเป็นสแตนเลสโลนึงนี่ 300-400เลยนะครับเนาะราคาแพงกว่ากันนิดนึงเดี๋ยวมาไล่รายละเอียดให้ต่อไปเอ็นนะครับเนาะระบบมีล็อกนะครับ ต่อไปเอ็นแบบมีล็อกนะครับเนาะ ขาวๆนะครับจะเป็นล็อก เอ็นสีเขียวนะครับเนาะ พันหลักเป็นเกลียวนะครับพันหลักเป็นเกลียวสายเมนนะครับสายเมนมูลีสีเขียวนะครับเนาะจัดเต็มให้ทุกรายละเอียดงานเลยครับหลักสแตนเลสนะครับ หลักสแตนเลสนะครับเนาะ ห่วงทองเหลืองนะครับห่วงทองเหลือง ห่วงทองเหลืองนะครับเลข8 นะครับ การต่อปลายเอ็นหม่องนี้นะครับเนาะพี่น้องนี่ การต่อปลายเอ็นหม่องนี้นะครับ จาก นะครับจากห่วงนะครับมา จากห่วงนะครับมาหาหม่องต่อปลายนะครับ สิพอดีกับการล็อกขาพอดีเลยนะครับแต่ถ้าต่อยาวไปมันก็บ่ซอยหยังนะครับสำหรับการมีระบบล็อกนะครับ มันต้องต่อให้พอดีนะครับถึงนกแล้ว หม่องล็อกก็สิได้ล็อกขาพอดีสิบ่สามารถ คายไปหยังใดไปใส่ได้นะครับเนาะ มารีวิวชุดพร้อมต่อให้นะครับเนาะก็มีพี่ๆน้าๆเพิ่นสั่งเข้ามา3ชุดครับ คือ3ชุดแล้วก็ เพิ่นสิสั่งเป็นชุดพร้อมต่อมาเนาะครับเนาะชุดพร้อมต่อนกย่างนะครับนกย่างทรงนี้เนาะครับเนาะ ทรงกำลังเก่ายางกับทรงยื่นปกตินะครับมี2ทรงนะครับ สีเหมือนจริงเนาะครับเนาะเบ้าครับ ถือไปต่อง่ายสะดวกทรงนี้นะครับนกเขาดีครับเขาบ่ระแวงเนาะครับเนาะ ลำโพงนะครับเป็นอย่างผมเอาตัวกลมมาขายนะครับราคาตัวกลมมันสิถือกว่าตัวนี้นะครับเด้อฝากให้คิดนิดนึงนะครับตัวนี้แบตสีทนกว่าเสียงสีดีกว่านะครับ กับความสูงกับบริต่างกับตัวกลมปานใดนะครับอาจสิอ้วนกว่าตัวกลมนิดนึงนะครับเนาะ ถ้าแม้เอาตัวกลมนั้นมาขายจังซี่นะครับ ราคามันกะ มันบ่ค่อยสุดนะครับผมก็เลยเลือกเป็นตัวนี้นะครับราคามันจะสุดดีนะครับแล้วก็เมมเสียงนะครับเดี๋ยวผมใส่เมมเสียงเปิดให้ฟังเลย นะครับเนาะ การใส่นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ซื้อลำโพงนี่ผมจะใส่เมมเสียงมาให้เลยเปิดตัวนี้ขึ้นนะครับนะนี่ เปิดขึ้นนะครับเอาเมมใส่ มันจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่ครับไว้หันหัวไปทางใดหันหน้าไปทางใดนะครับ ใดมันกดลงมาดังแต๊กทำได้ กะมองซาดอยู่ข้างในนะครับนะเปิดขึ้นมองซาดเสียบ USB นะครับ กดเปิดครับผมกดเปิด
Play by TF card.
นะครับ ปุ่มอยู่ข้างปุ่มกดเปิดนะครับถ้ากดแซ่ไว้จะเป็นเพิ่มเสียงนะครับเนาะ เสียงของข้างค่ายนะครับสิเงียบ1 นาทีก่อนดังนะครับเป็นอย่างสังเกตแบบใด ตัวนี้เสียงที่เก่านะครับมันสิดังเก่าเทือแล้วมันสิเงียบ1 นาทีนะครับ6 7 8 9นี่ตัวนี้เสียงที่เก่านะครับเนาะสิดังเก่าเทือแล้วก็เงียบ1 นาทีแล้วค่อยดังยาว ตัวนี้เสียงที่4ที่ผมใส่ต่อบ่อยปีที่แล้วผมใส่เสียงนี้ต่อบ่อยแห้งนะครับ แล้วมันสิเงียบ1 นาทีก่อนดังนะครับเนาะให้สังเกตดีๆนะครับบ่แม่นว่าเปิดขึ้นดัง 3-4 เทื่อเป็นหยังคือเงียบนะครับ ก็คือผมมีระบบเงียบไว้เนาะครับเนาะเงียบ1 นาทีเพื่อให้เฮาเดินออกจากไม้นะครับ นกมันสิบ่ได้ระแวงนะครับถ้าแม่นเฮาเปิดดังเลยจังซี่เปิดดังเลยปั๊บเสียงที่ผมใส่ต่อที่สุดในฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วเขาดีครับเสียงนี้นะครับนกบ่ค่อยระแวงนะครับเขามาหาหุ่น ได้ดีนะครับเสียงตัวนี้ มีพี่ๆนาๆหลายคนซื้อไปเราสงสัยว่าเป็นหยังมันคือดังปุ๊บแล้วมันก็หายไปเลยนะครับก็คือเพิ่นบ่ค่อยเข้าใจเรื่องที่ผมมีไว้มันสิเป็นเฉพาะนกอีลุ้มนะครับผมสิมีไว้เงียบ1นาทีก่อนดังนะครับคือเพื่อเวลาให้เฮาได้เดินออกจากหมายนะครับ1นาทีนั่นครับนี่ดังแล้วนะครับ ถ้าแม่นกรณีดังเลยผมจะมาเว้าถึงกรณีดังเลยนะครับ ลดเสียงก็กดปุ่มฟังนี้นะครับนะลดเสียงนะครับ สิมาเว้าถึงกรณีดังเลยนะครับดังเลยบางเทื่อเฮาว่างคืนแล้วเปิดลำโพงปั๊บ มันฮ้องตุ่มตุ่มตุ่มเลยนกอีลุ้มถ้าแม่นมันอยู่ไกลๆนะครับมันสิโผล่หัวมาเห็นเฮาก่อน แล้วมันสิตื่นมันสิระแวงมันสิเข้ายากครับเข้าอยู่แต่อาทิซ่า แต่ถ้ากรณีที่เงียบ1นาทีคือเฮาเปิดปั๊บ เฮารู้ว่าเสียงนี้เป็นเสียงที่4แล้วแม่นบ่ครับเฮาก็เร่งเสียงให้สุดปั๊บเฮาก็มีเวลาได้ย่างออก1นาทีครับก็ย่างออกไปได้50เมตร60เมตรได้อยู่ครับ1นาทีนะครับ ก็ลดการระแวงของนกได้หลายเนาะครับ นี่คือเทคนิคของทางค่ายนะครับที่มีไว้1นาทีก่อนดังเนาะครับเนาะสำหรับจุดต่อนกอีลุ้ม ครับฝากนำเนาะครับเนาะ นะครับ พอเมมเสียงนะครับเนาะ กระดึงชุดก็มีเมมมีนกมีลำโพงมีคลื่นนะครับ4อย่างนะครับ ราคานะครับก็อยู่พันกลางๆนะครับ 1,000 นะครับ 1,550 รวมส่งนะครับเนาะเก็บปลายทางก็บวกเพิ่ม30 บาทนะครับพี่ๆนาๆคนไหนสนใจก็สั่งเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าราคานี้นะครับเพราะว่ามันเป็นนกย่างที่งานละเอียดนะครับสีเสมือนจริงนะครับเนาะ นะครับลงสีได้เสมือนจริงนะครับ นะครับ พี่นานาคนไหนสนใจนะครับก็ทักสั่งเข้ามาได้บ่ว่าจะเป็นลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่านะครับ บ่เข้าใจเรื่องเสียงเรื่องหยังก็ทักเข้ามาได้นะครับแนะนำให้สั่งทาง LINE หรือว่าสั่งทางเฟซนะครับโทรมาบางเทื่อผมบ่ค่อยได้รับโทรศัพท์ครับ เพราะว่ามันเสียงานยากถ้าแม่นกรณีรับงานทางโทรศัพท์จังซี่นะครับของส่งไปแล้วมันบ่ค่อยตรงบ่ค่อยหยัง ก็คือเฮาบ่สามารถที่สิเห็นรูปได้นะครับ ถ้าแม่นสั่งทาง LINE ทางเฟซกับผมก็ส่งรูปส่งรายละเอียดให้ได้ปั๊บเอาแบบนี้เด้อพี่แบบนั้นเด้อพี่นะครับ ผมก็สิสามารถส่งของให้ได้ตรงตามที่ผมส่งรูปให้เบิ่งเนาะครับ ถ้าแม่นกรณีคุยกันแล้วมันบ่เห็นรูปเห็นภาพทางโทรศัพท์แล้วมันเซฟงานยากครับ พอมีปัญหาแล้วผมตามของให้พี่ๆนาๆได้ยากนำ ตามในเลขพัสดุเลขหยังจังซี่นะครับ ปีนี้ก็ฝากงานอีลุ้มนะครับ งานอีลุ้มงามๆนะครับ อีลุ้มย่างกะ อีลุ้มย่างนะครับตัวละ500เนาะครับเนาะ นะครับตัวละ500นะครับ ตัวละ500รวมส่งนะครับเนาะเก็บปลายทางก็บวกเพิ่ม30 บาทนะครับถ้าสนใจก็สอบถามได้นะครับเมมเสียงลำโพงมีขายหมดครับ บ่ว่าสิเป็นครืนนกอีลุ้มครืนนกกวักเนาะครับเนาะถ้าสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ บ่ต้องเกรงใจนะครับทักเข้ามาทางไลน์นะครับ ID Line ผมจะลงไว้ให้นะครับลิงก์เฟซก็สิลงไว้ให้ใต้คลิปเลยเนาะครับเนาะ ถ้าสนใจก็สั่งเข้ามาได้นะครับครืนต่อนกต่อไก่ศรีสะเกษนะครับคลิปนี้ก็มารีวิวครืนต่อนกอีลุ้มคร่าวๆนะครับถึงรายละเอียดงาน ในหลายจุดนะครับบ่ว่าจะเป็นนกย่างนะครับ บ่ว่าจะเป็นเมมเสียงบ่ว่าจะเป็นคลื่น ระบบล็อกนะครับ ระบบล็อกนี่กั้นค่ายครับ ติดแล้วกั้นค่ายนะครับ พี่ๆน้าๆหลายคนเรียกร้องเข้ามานะครับ ว่า อยากได้ระบบแบบมีล็อกนะครับเนาะเพิ่นเคยซื้อคลื่นค่ายอื่นมาแล้วมันบ่ค่อยมีล็อกแล้วมันติดแล้วมันหลุดจังซี่เพิ่นก็ อยากให้ผมเฮ็ดให้นะครับก็แนะนำผมเข้ามาผมก็ได้ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงคลื่นของเจ้าของนะครับ มาเป็นระบบล็อกนะครับ เฉพาะคลื่นนกอีลุ้มนะครับเนาะของไก่ก็บ่เคยมีปัญหาครับของนกกวักก็บ่เคยมีปัญหาเนาะครับเนาะ คลิปนี้นะครับ ครืนศรีสะเกษนะครับ กาลาพี่ๆน้าๆไปในชุดพร้อมต่อนกอีลุ้มสวยๆนะครับสำหรับ ปี65นะครับใกล้ฤดูกาลต่อแล้วบางจังหวัดก็ต่อได้แล้วนะครับเพราะว่าเพิ่นมีหน้าปังบางจังหวัดที่เพิ่นเฮ็ดนาปีหนึ่ง3เทื่อนะครับเพิ่นก็ต่อได้ตลอดปีเนาะครับทางบ้านผมก็ต้องรอหน้าปีอย่างเดียวเนาะครับเนาะไปประมาณ2เดือนนะครับน่าสิพากันไถนาหว่านข้าวแล้วนกก็สิเริ่มมาลงเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ทางบ้านผมก็บ่ทันได้หว่านข้าวนะครับไถแต่นาไว้ซื่อๆนะครับฝนก็บ่ทันได้ตกนะครับก็เลยบ่ได้มีคลิปมีหยังลงให้นะครับ เดี๋ยวถ้าแม่นเป็นหว่านข้าวแล้วฝนตกแล้วนกลงเดี๋ยวผมสิหาคลิปหาหยังลงให้เบิ่งคือทุกปีล่ะครับ ปีนี้ก็ลาพี่ๆน้าๆไปส่ำนี้ละครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่นะครับครืนต่อนกต่อไก่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะแต่ไม่มีประโยชน์ก็ฝากเบิ่งแล้วก็กดถูกใจผมแม่นเนาะครับเนาะหรืออยากให้ผมเฮ็ดคลิปประมาณใดแบบใดก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับคลิปนี้ก็ลาไปส่ำนี้ละครับสวัสดีครับ